สบายดียามแลงพี่น้อง มาเลาะตลาดแลง โอ้ ร้อนอีหลี อากาศแบบร้อนร้อนเลย แอปเปิลนะโลนะ โลเท่าไหร่นะ เอาเอาตัวนี้ละ เลือกตัวงามๆอ่ะเนี่ย มันอยากงาม
ยัง เออแป๊บนึงแป๊บนึงแม่ขายเครื่องให้แม่ก่อน
หมูโลเท่าไหร่
เจ็ดสิบห้า
เอาโลนึง
แป๊บนึงเด้อ อ่านดูอยู่บ่ เกิดลูก เกิดลูก ก็เกิดลูกเออลงมาขายบางมือบุญน่ะ มันก็สามขีด
คนเลาะตลาดหลายเลยพี่น้องเอ้ย
อ้าว
มาเข้าไป
นั่งอันนี้มันกินแล้ว
สาวซุยพี่น้อง อืมพี่น้องมาฮอดเถียงนาเลย จักมีหยังจะใช้เป็นผลไม้หรือหยังเน่า เน่าคักอีหลี เละคักอีหลี สงสัย คล้ายๆคือเหล้า <laughs> มันเน่าคล้ายๆคือเหล้าบัดนี้ โอ้ยน้อย เพิ่นส่งมาเพิ่นก็ว่านานฮอดแท้นานฮอดแท้ คนส่งช้าพี่น้องจักมันไปค้างไส เน่าเบิด เป็นสิบปลายมื้อ ปลาไปขังน่ะแหละ จักสิยังหรือสิบ่ยังแล้ว
อ่ะอิหยังน่ะ
ของมันเน่า มันหึงแหละจักอิ
กินเลย
จักอิหยังเน่า
เออเอากินเบิ่ง ไผอยู่นะ
ขายอยู่นี่แหละ
ไผอยู่นะ
เดี๋ยว
ว่าไปทางอื่นเลยด้วย อันนี้ไปไหว
มันสะแท้เท่าไร บินก็จนหายนั่นเลยเนี่ย บินนั่นอันนั้นก็จนขาดไปเบิด สงสัยอยู่เนี่ยแต่ว่ามีพริกแห้งเพิ่นส่งมาให้นี่เผ็ดแห้ง ส่งมาเผ็ดแห้งนำมาเผ็ดแห้งเพิ่นส่งมาให้ แต่ว่าอาจสิเป็นหยัง แต่ว่าบ่เป็นบ่แม่นอันพวกอาหารดอก คิดว่าเป็นผลไม้สิเป็นหมากแอปเปิลหรือเป็นอิหยัง หมากเป็นพวกองุ่นบ่หรือประมาณนี้แหละ กินหั้นนะ กินคล้ายๆพวกเขาเจ้าอั่น มันเป็นเหล้าคือเหล้าไวน์คือหยังนี่นะพี่น้องมันแบบว่าดองหั้นนะของดองหั้นเด้ ขายแอลกอฮอล์ อืม นี่แหละพี่น้องเป็นคนส่งสะแล้วบ่บ่เป็นตา แข็งแล้ว แข็งพี่น้องแข็งแล้ว ว่าสิแวะเบิ่งกระเบื้องปูพื้นก็บ่ได้แวะซ้ำมันค่ำ ฮอดมื้อจั่งสิไปเบิ่งเอา ให้ช่างเพิ่นไปอันนั้นให้ แทกให้ ว่ามันสิเบิดจักกล่องหั้นนะ เปิดเบิ่งของซะก่อน
ก็ไปคิดน้ำก่อน
เละ เละเป็นหยังคนส่งสะแห้งสุดโอ้โห จักสิว่าจะได้ขึ้น สะที่สุดเลยโอ้ปกแดดก็มันแดดซอไข่มาป้าไว้ยังสองหน่วยนะนี่
ฮะ
นี่นี่
โอ้ยไข่ไข่ไข่ยังห้าง ลืมแล้ว โอ้ย
เพิ่นส่งมาแต่เฮิงแหละบินก็หายแหละบินนี่
อ่าถูก มันเน่าแห้ง
บินก็จนหาย ขอบคุณหลายๆเด้อ
สวัสดีพี่น้อง
แม่เพิ่นส่งมาจากนครราชสีมาแต่ว่า มันโดนหลายแล้วจนบ่มีฮอดบินบินราคาจนบ่มี เละเบิดเลย นะ
ถ้าเบิ่งว่าเป็นหยังเฮากับบ่ฮู้คือกันว่าเป็นหยัง
เน่า อื้อหือ
กอกจะเน่า
ของจนเละว่ะ
เอาจนเละจนเปะ
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีปะลูก สบายดีปะลูกสบายดี
เว้ยแก้ม
สบายดีสบายดี สบายดี
อืมมันก็เด้อ
ฮะ เป็นหยังเนาะเป็นจังไดเนาะ
เรื่องคือ
โอ้มีลังเบียร์เว้ย โอ้
คือเวลาวะ
เวลาบ่เนาะ
คือมีรังเบีย
เออแม่น
เขาปกให้ซื่อมันขาดไปจาก
อ้ามันเน่าสิเป็นมะกล้วยชุก
อืม
อาเขามากล้วยเน่า
เพราะกระเทียมกับเปิ้นเปะเลย
ป้าด พี่น้อ
อ้าตัวหาเกณฑ์มาใส่บ่
ง
อืมเอาเอาแนวมาใส่ด้วยหอน
หัวกระเทียม กระเทียมเนาะ
มะกล้วยอยู่สุกเขียว
เออเราอยากให้กิน
ที่มัน เนี่ยถากมาแต่เนี่ยบ่ทันได้ชุกอยู่
คิดว่ามักองุ่น มันบ่แม่นนะกล้วยนี่กล้วยสุกเขี้ยว
โอ กล้วยชุบเขียวค่ะขอบคุณคุณยายหลายเด้อฝากมาให้
อืม
ขอให้คุณยายอยู่ดีมีแฮงเด้อคุณยาย
เบิ่งเอากระซ้ำมาใส่
เห็ดชวน
นี่เห็นจ้ะ
ส่ง
โอ้ยถ้ามันมาไวกว่านี้ก็โอ้ยสิบ่เสียดายปานใด
เด้
อืมโอ้มันเป็นกล้วย
ถือกินคือบุกล้วยอยู่
อืมได้บักพริกเด้
อ่าต้มเป็ด
บักพริก
กล้วยพี่น้องเอ้ย
พริกนี่เพิ่นส่งมาให้สองเทื่อแล้วบ่จ๊ะ
ชุดนั่นเด้
เออหน่วยนั้นแข็งก็แข็งอยู่กินได้กินได้ก็กินได้หน่วยกินกินบ่ได้ก็เละตุ้มเปะ
อืม จะได้เด็กก็ให้ไกล
โอ้กระเทียมเอากระเทียมใส่ใส่บนเอาแนวมาใส่
ทำไมมันออกงอกบ่กระเทียม
เอาแนวกระเทียมมาก่อน
เตรียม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 
เละ เละพี่น้องกุ๊กกุ๊ก
กระเทียมในให้ตาเด้อไปตาก
อืม
นี่
ป้าบ่ว่าที่หอมบัวก็มา
โอ้
เอากระเทียมออกก่อน
อืมกระเทียมบักหลายหนึ่งบ่
ยังเคี้ยวอยู่ก็มี มะกล้วยคือยังเคี้ยวอยู่
ยังเคี้ยวอยู่ก็มีได้
ใช่
ยังเน่าวะ
แล้วเราอาจจะส่งดิบมาเนาะ
ก็มา ดิบมา
เดี๋ยวมันสุกคากล่องแล้วมันเละเลย
มันห่อนเด้มันอบเอา
มันอบมันสิได้มือสองมือ
เอาออกก่อนที่จะได้ ว่าเขาบัวเขาเปียเขาออกก่อน
ที่ไม่ใกล้
ไอ้เอายกออกมาลูก
ตัวใด ตัวที่มันบ่เน่าลูกเอาออกที่
ออกมา เอา
ป้าดหัวบักบัว
ยกมือลูก เออ
โถ
ปลาแรก
ไปยัง
ปลาหมึกอย่างให้สร้าง
ปลา
อ
กินื
มกุนเชียง
ป้าดตัวคุณเชียง
นี่กุนเชียง
คุณยายจัดไป
จะจัดเต็มแต่ว่ามะกล้วยนะ
จัดเต็ม
แล้วก็
ไป
นะ
ส่งมาให้ก็เคี้ยวนี่แหละแต่ว่ามันเละเบิด
ยังดิบอยู่ก็มี
อืม
ให้ไก่กินมาเลย
ป้าดหอมบัวนะ
เอากระเทียมเอาออกที่
ดาว
ตัวนี้ยังกินได้
เออ นี
ผ่านรอดตัวนี้รอด
่ เออเดี๋ยวเรายังได้กินอยู่เด้อ
แกงให้ไก่ผู้จะได้ไม่เน่านะ
เอาไว้ล้างน้ำ
เอาไว้
ล้างน้ำแล้วก็หอยไว้บัดนี้ใส่ตอกไว้ก็ได้มันพอกินกิน น้ำโป้ง
กระเทียมเสือแดง
อืม นาที่แสดงพอปะ
อืม
เอากระเทียมเก็บใส่ตาหัวกระเทียมนะเก็บใส่กระตาตาว่า
แม่กระเทียม อาด
กระเทียมที่หัวใหญ่ๆเนาะ
มีแต่หัวใหญ่ๆ
บ่ได้ซื้อ
เพิ่นส่งให้มาแต่ละเทื่อเพิ่นจัดหนักจัดเต็มให้ได้
อืม กระเทียมก็หากระซื้อไปบ่หันเนาะ
กินเละพูดเลย <laughs> มากล้วย
อืม
สภาพกล้องเฮาน่ะตกใจโอ้ยจนว่าเช้า
ถือกินนี่คือ
สิ
สิกล้า
หมากไม้อยู่
เอามาอยู่บ่วะ
สิกล้าถือมาอยู่บ่มันคือเละเต็มเปะแบบนี้วะอย่ามันเหี่ยนำทางก็พอแห้ง
บ่ถือกระสอบไปนำ
ว่าก็ไปสิไปฮู้ว่าสภาพมันสิออกมาแบบนี้ฮะ
เนาะ
กระเทียมมีแต่หัวใหญ่ๆนี่
ตากใส่กระตา
หอมบัวเนี่ยก็ไว้ปลูกที่ไหนอีก ปลูกยามพ้นก็ได้
เออปลูกชัวโพนพอได้กิน
บัว อืมพอได้เก็บกิน
ใบ
เพิ่นส่งมาให้สองรอบไปได้นี่
ชุดนั่นแน่บ่ ชุดถ้าปลูกนั่นนะ
แม่น
เอาพริกนะเพิ่นบ่เพิ่นบ่ได้ให้ป่นนะก็ เอาเป็นพวงมาให้ก็มี
ว้า เถอะพอดีแล้วมันขัวจังบ่อันอันมะขามจังบ่ไอ
อืม
ปลาแรก
ป๊า ดปลาแห้งบาดนี่
ไปแห้งอันนี้
ไอเมียนใส่มะเขือ
เก็บกระเทียมนะ
จัดเต็ม
อ่า
กระเทียมตากแดด
กระเทียมก็เป็นหกกิโลก็บ่กลัว
ปลาแห้งก็พอได้ปิ้งให้ช้างกินหั่นแหละมันเห็นได้ ทางช่วงนี้หายากแนวกินก็ได้
โอ้ยมันเป็นยำนา
เออมาหามาเปิดเบิ่งของคุณยายส่งมาให้
เก็บทิมมากล้วยนะมันเน่านะเก็บไปไก่
เอาไปทิ้งเบิดล่างเนี่ย
ฮะโยนลงไปล่างบ่
เราจะเอาไปทิ้งให้มันกินมันจับแล้วมันเหนียวมือ
เบิด ไปเที่ยวกับเบิดบ่ยังหัวกุญแจ อืม
ขอบคุณหลายๆเด้ อ แม่ที่ส่ง
สบายดีพี่น้องสบายดี
ส่งมาให้แต่ว่าเพิ่นก็ตั้งใจส่ง
มาส่งให้ พอได้กิน
ให้แบบว่าสดๆนี่แหละ
อยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยร่ำรวย
มันบ่สดก็ย้อนว่าเวลาแบบว่าคนส่งช้ามันไปค้างของค้าง
แม่น
เพิ่งอะไรได้เฮาคันว่าเป็นพวกหมากไม้นะเฮาบ่มีหวังแล้วสิว่าโอ้ย
โอ
จ้บเลยว่ะ
คักกับกระเทียมมันบักพริกนี่แหละบ่ได้ซื้อแล้ว
ให้เป็ดให้ไก่กินก่อน กินซะก่อนวันแรกสิกิน
กระเทียมก็เกือบครึ่งกระตา
อืม
ตากไว้ตัวได้แห้งก็เอาไว้ต่างหาก อ้ามะกล้วย
ไว้ก่อน
อืม
กล้วยเขียว
โอ้ตัวบัวแห้งก็ตัวไว้
อือ ใส่อันนั้นเด้กระถุงอันกระต้ออ่ะ
ชิมเลย หอม
เพิ่นขัวมาให้อีกบักพริกก็ได้ป้าดถูดาว
กล้วยหอม
มีเครื่องมีเครื่องบดนะฮะ
อืม
หอมหอม ว่าแดดสองตา
ปลาหมึกน้ำไว้ให้ช้างกินน้ำ
ชิมหรือมันเลยมันหอม
อืม นี่หยังลูกนี่หยัง
เขาใช้เพิ่นเก็บจากสวนเพิ่นปลูกหลาย อืมดีใจ แต่ว่าตกใจตอนไปเห็นกล่องอ่ะติ
อืม
สภาพแบบเออเว้ยคือเป็นจังซี่วะ
อืมหอมบัวก็ได้ป้าดถุงตัวใหญ่ๆเนาะเราส่งมาให้ พวกเราปลูกเองบ่เนาะ นะเขาก็ปลูกไว้ได้แม่ที่แม่ส่งให้ก็ปลูกพอได้เก็บใส่ป่นใส่แจ่ว ใส่มกเขียด
แดดส่อง
ปลูกไว้ก็ยังได้เยอะปลูกรุ่นใหม่
อืม ต้นไม้นี่ก็ยังปลูกได้ ดีใจหลายเด้
ขอบคุณแม่หลายๆเด้
อผูกปลาแห้งนำ
อให้อยู่ดีมีแฮง ปลาแห้ง
กระเทียมนำ ปลาแห้ง
ขอบคุณหลายๆเด้อคุณยาย
หลาย เจียวออกให้แล้วนี่
<laughs> แกแก แก้ว
ขอบคุณค่ะคุณยายขอให้คุณยายอยู่ดีไม่แห้งเด้อลุ่มรวมรวยลำรวยกว่าเก่าเด้อฝาก
ไอ้เกอแก้ว
นี่
ของมาให้
ไอ้แก้ว ไอ้เต้าแก้ม
เบิ่งบ่หัวเนาะ
อืม
คือสิซื่ออยู่บัด
อืม ได้ได้ได้
มือไปแล้วเด้อ
เก่งหลาย อาบน้ำแล้วนี่ไม่ได้เห็นปอนนม
ลาเลยเด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชม
ขอบคุณครับขอบคุณคุณยายครับฝากมาให้กิน ขอบคุณ เอฟ ซี นำเด้อเขามาหับส้มให้ โอเค
ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆเด้อ เฮ้ยขอบคุณป้าลุงหลายๆเด้อ เนาะ
สวัสดีค่ะขนมบ่ค่ะนมบ่
ไอ้คือยิ้มให้เบิ่งดูดู
ใช้เป็นเปิดบ่
ยิ้มให้เบิ่งแน่อะเด้อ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 
ยิ้มลูก
เอ๊ะจะ เออกึย กึยคือบ่ยิ้มวะวันนี้วะ <laughs> คือยิ้มบ่ออกเอ้อ
อื ม
อะกึย
ตัวนี้เราเริ่มยังออกมาดูตัวนี้ยังอยู่
ออกมาแล้วมือนะนิ้วนิ้วโป้ออกมาแล้ว
เพิ่นออกเองเพิ่น
เออนิ้วโป้มันออกมาแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย โอเค